สวัสดีครับ มื้อนี้มาหาคุณพี่ครับเพิ่นสิบริจาครถเข็นแล้วก็น้ำดื่มไปให้คุณตากับคุณยายครับเดี๋ยวทีมงานจานหลอยนะครับสิไปบ้านคุณยายนะครับคำจะน้อยนะครับตอนนี้มารับของจากคุณพี่ก่อนพี่สวัสดีครับ ครับผมคุณพี่ มีรถเข็นไปให้ตากับยายนะครับเนาะ อันนี้จะเป็น
เสื้อกันหนาวค่ะกับผ้าห่มแล้วก็มีน้ำดื่มอันนี้คือเงินช่วยเหลือคุณยายนะคะ
เสื้อกันหนาว ครับผม ครับ ครับผม อ๋ออันนี้เบื้องต้นนะครับ
ค่ะ อันนี้ของมูลนิธินะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับผมวันนี้มากับน้องชายแล้วก็เดี๋ยวทีมงานจะออกไปนะครับขอบพระคุณพี่มากนะครับ
ค่ะ
ไปพี่น้องไปเดี๋ยวจานลอยเสียผ้าไปเอารถเข็นซึ่งคุณพี่เพิ่นฝากนะครับร่วมแล้วก็มีซ่องให้คุณยายแล้วก็มีซ่องให้มูลนิธิน้ำนะครับขอบพระคุณหลายๆนะพี่เด้อรับร่ำรวยๆครับผมไปพี่น้องออกเดินทางเข้าบัด เอารถเข็นขึ้นรถแล้ว ครับผมโอเคครับตอนนี้ฮอดสถานที่แล้วครับฮอดบ้านคุณยายกับคุณตาแล้วนะครับทีมงานเฮานะครับมากันนะครับร้อยผ้าเลาะมื้อนี้มากับทีมงานร่วมใจกตัญญูขอนแก่นนะครับกำลังคุยกับทีมงานอ้ายซ้ายเพิ่นอยู่แล้วครับคุณแม่สวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับโอ้นี่บอก เอฟ ซี จันร้อยบ่เนี่ย
จ้า
<laughs> ได้ยินข่าวกับฟ้าวมาใส่ละบ้านอันคุณตาคุณยายเพิ่นอยู่ทางไหน
จ้า ที่ผ่านมานั่นล่ะค่ะ
บ่แม่นบ้านคุณตาคุณยายอยู่อยู่ในนี่แม่นบ่ครับนี่
บอกค่ะ
แม่นั่นเด้คุณตาคุณยาย
โอ้โอ้นั่นนั่นนั่นหลังน่ะ
นี่สิสิมาอันสิมาเฮ็ดห้องน้ำให้เพิ่นนั่นนะอยู่
จ้าจ้า
แม่นอยู่หลังนี่ล่ะ
ในนี่เนาะ โอ้พูดครับพี่น้องอยู่เลิกๆพุ่นครับ
นั่นนั่นเห็นแต่ราคากันหน่อยน่ะ
จ้า โอ้พอดีละสิได้เข้าไปเบิ่งเพิ่นเอ้าทีมงานเฮาไปจังไดพร้อมแล้วเนาะ นี่แหละครับ ได้รถเข็นมานำคันหนึ่งเอ้าทีมงานขอแรงหน่อยเอารถเข็นลงให้หน่อยแล้วก็ของที่รับบริจาคมาเมื่อกี้ นะครับ คุณพ่อสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับผมกลับมาแล้วมาแล้ว ในบ้านคุณพ่อเนาะ
ครับผม
อันอันอันคุณพ่อกับกับคุณตากับคุณยายเนี่ยเป็นเป็นญาติกันแม่นบ่ครับ
อ่าผมเป็นน้องเขยเล่าครับ
โอ้เป็นน้องเขยดูแลกันอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
คือลูกๆหลานๆมาเมื่อนี้กับทีมงานว่าจะ
ครับ
ลูกหลานมาเมื่อนี้นะครับทีมงานมาว่าอยากเฮ็ดอ่ามาเฮ็ดห้องน้ำให้เพิ่นจักชั่วคราว
ครับผม
เนาะเนาะพ่อเนาะพ่อเพิ่นเขาง่ายเนาะเพราะว่าเพิ่นนั่งวินแชร์
ครับครับครับดีครับ ครับผม
นะครับคือจุดประสงค์มื้อนี้ว่าลูกหลานมาที่มาถ่าย YouTube อ่าไปลงของช่องอ่านจันร้อยเองนี่นะครับ
ครับผม
อ่าช่องร้อยพาเลาะเนี่ย
ครับ
ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนำแล้วก็เทื่อเพิ่นอยากสมทบ
ครับผม
ทุนมาพอได้สร้างห้องน้ำ
ครับผม
อาจจะงบประมาณ สองสาม หมื่นก็แล้วแต่นะครับ
ครับ
คือแรงงานนี่พอสิเป็นอิฐหินปูนทรายนี่คือต้องซื้ออยู่แล้ว
ครับผม
ส่วนแรงงานเดี๋ยวทีมงานผมสิมาเฮ็ดเอง
ครับ
เป็นสร้างเอง
ครับ
นะครับมาสร้างก่อสร้างก็สินี่ละเอาซุ้มเดียวกันในละเฮ็ดนะครับเบื้องต้นคือตอนนี้มามาไปเบิ่งยายกับตาแล้วก่อน
ครับผม
นะครับว่าเพิ่นสิเฮ็ดจังไดหม่องใดเฮ็ดชั่วคราว
ครับ
เนาะ
ครับ
บ่ว่าที่หม่องนี้อาจอาจสิบ่ทันได้อาจสิไปเฮ็ดที่หม่องอื่นก็ได้
ครับผม
แม่นบ่ครับได้ยินว่าสิซื้อที่เพิ่นสิซื้อสิขอซื้อที่เพิ่น
ครับ ครับผม
เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวจังไดเขาไปเบิ่งยายกับตาก่อนเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ไปไป พาพาพาลูกหลานไปนะพ่อเอ้ย
เอาได้ครับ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 
อืมอืม เอาเข้าห้องน้ำก่อนทางนั้น
ครับ
ไปพ่อครับพาไปเบิ่งในบัตรนี่
ครับ
นี่มามาบัตรไปทีมงานเฮา
มาครับ
ได้แล้วเนาะนี่คุณพี่แกฝากมาให้นะครับประสานงานโดยพี่พี่ชายเนี่ย ครับพี่บอลนะครับประสานงานครับพี่ครับพี่ อันนี้พี่บอลครับเป็นคนประสานงานมานะครับอาจารย์หลอยก็เลยเข้ามากับทีมงานมานี่นะครับ
มากครับผม
ครับผมขอบพระคุณหลายๆที่แจ้งข่าวเด้อไอเด้อ
ครับ
บาดนี้อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮากันเบิ่งคลิปนี้นะครับผู้ใดอยากซอยเหลือทั้งตายายนะครับอยากเฮ็ดห้องน้ำร่วมกับอาจารย์หลอยก็ทักทายกันมาทางเฟซอาจารย์หลอยก็ได้นะครับเฟซหลอยวันแมนโชว์หรือว่าทักทายมาตรงนี้ก็ได้นะครับทักแชทมาก็ดีนะครับอาจารย์หลอยสีมาเฮ็ดร่วมกับทีมงานร่วมใจกตัญญูขอนแก่นนะครับผมไปเข้าไปเบิ่งทางในหน่อยเนาะครับพี่บอลครับ ไปไปคุณแม่ครับ ไปน้ำกันแม่ครับไปน้ำกัน ไปนางฟ้าตัวน้อยเรา สาวงามแห่งร่วมใจกตัญญูมาน้ำมือนี้นะครับทีมงาน ไปเดินทางเข้าไปหาคุณตากับคุณยายครับ นี่ครับพี่น้องครับมาฮอดแล้วนะครับ นานอันนี้ครับ เป็นเพื่องพักของคุณยายกับคุณตานะครับ ที่ได้ลงข่าวลงหยังไปนะครับจานลอยกับทีมงานก็เลยได้เข้ามามื่อนี้ครับพี่น้องครับ เอา ใช่ล่ะคุณตาอยู่ใช่ล่ะข้างในเนาะเดี๋ยวขออนุญาตทีมงาน อ้าวคุณตาสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณยายครับได้ยินเสียงลูกหลานบ่น้อ นี่นอกสถานที่ นี่ มาหอดแล้วครับมื้อนี้ จานหลอยมาหาเยี่ยมคุณตากับคุณยายนะครับหอบ
ครับผมโอ้ย
หอบกำลังใจมาให้นำ
ดีดีใจมากๆเลยครับ
มามื้อนี้ว่าสิมาสอบถามคุณยายกับคุณตาเข้าห้องน้ำจังได มีห้องน้ำอยู่บ่
นี่ห้องน้ำผมก็ได้ขั้นไป้
โอ นี่ครับห้องน้ำพี่น้องครับ
จะ
ห้องน้ำ
อืม
จะ
ห้องน้ำมันเขาไว้
อืมอืม หลังคาบ่มี
แม่นผู้นี้ว่าเทให้
ช่วยจะขึ้นนั่งได้
ครับพ่อ
ผู้นี้ว่าเทให้จ้ะ
ผู้นี้ขั้น
ครับบ้านนี้จุดประสงค์ลูกหลานมาเมื่อนี้ว่าสิมาซอยเหลือเบื้องต้นห้องน้ำ
จ้า
สิเฮ็ดหลังคาเฮ็ดโครงเฮ็ดหยังให้จนแล้ว
จ้า
คุณตาสิว่าจังได
ผมก็น่าจะมันดีใจแล้ว
สาธุ ลูกหลานสิได้เฮ็ดให้เด้อแม่เด้อ
จ้า จ้า
คุณแม่นํคือกันเนาะคุณยายนี่ล่ะ
จ้า
บัดนี้ลูกหลานมาเมื่อนี้มี เล็กๆน้อยๆมาอีกอยู่นะครับเพิ่มเติมมีรถเข็นอีกคันหนึ่ง แล้วก็มีทุน ทุนทั้งอันผู้ใจดีผู้ใจบุญเพิ่นเอามาให้
ครับ
นะครับพี่สาวนะให้คุณตากับคุณยายเนาะเอามอบให้คุณยายก็ได้นะคุณตานำเอาครับผม
ครับ บ่ตาย
ครับผม
แย่นะบ่ถือหรอกมันคนคนตายผู้เจ็บ
เอาครับผม ครับ นี่เด้อเอื้อยเด้อมอบให้คุณตากับคุณยายแล้วนะครับเอื้อยกันเบิ่งคลิปนี้ครับ
ครับ
ครับผมเอารถเข็นเข้ามาเฮ้าทีมงาน
รถเข็นเข้าไม่ได้เดี๋ยวคุณตาต้องคุณตาจะออกมาเอง
เข้าไม่ได้เหรอ อ๋อคุณตาจะออกไปรับเอง
ใช่ใช่
เนาะคุณตาเนาะไปไปเอารถเข็น
ครับ
เดี๋ยวคุณตาจะออกมา
<laughs> นี่แหละครับหมองอยู่ของคุณตากับคุณยายพี่น้องนะครับ
ใช่ล่ะแม่ความตาไปใส่ละ
ขับมาเบิ้งนะครับ
บ่ได้ข้ามเดี๋ยวคอยข้ามออก
โอ้คุณตาเนี่ยคือขานี่ย่างบ่ได้เลยเนาะครับเนาะตอนนี้เนาะ
จ้า
แม่นขาบ่มีกำลังเลย
ต้องนั่งรถเข็นอย่างเดียว อืม เอาเบื้องต้นลูกหลานเสียไปเฮ็ดห้องน้ำให้เด้อบัดนี้เด้อ
ครับ
พอได้เข้าง่ายเข้าสบายแน่บ่มีหลังคาเนาะแม่เนาะยามฝนตกแดดออกก็สิมีหลังคาส้นแน่เนาะ
จ้า
เอาห้องน้ำก่อนเบื้องต้น
จ้า
ส่วนเฮือนซ่านบ้านซองนี่เดี๋ยวเพิ่นสิมีหน่วยงานเพิ่นเข้ามาอยู่ดอก
จ้า
ครับแต่ลูกหลานอยากมาซอยเบื้องต้นคือห้องน้ำให้ยายก่อนเนาะ
จ้า
ครับผม นี่แหละครับพี่น้องครับตอนนี้ คุณตานี่ครับเบิ่งพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ดี ดีใจมากๆเลย
ครับคุณตา นี่คุณตาสิออกมา เพื่อสิมาเอารถเข็นมา
ครับ
<laughs> มาตามาได้รถเข็นจากเอื้อยเพิ่นเอามาให้ขั้นหนึ่งนะครับ เพิ่นว่าเป็นของผู้เฒ่าสำคัญสำหรับผู้เฒ่าใส่นะครับเป็นรถเข็นตัวนี้เนาะมาน้องหนูมา
ครับ ผม ก็ขอบพระคุณหลาย
อันนี้จะเป็นเสื้อกันหนาว แล้วก็เป็นผ้าห่มที่เพิ่นเอามาให้อีกเด้อยายเด้อ
จ้า
อันนี้ก็ของเอื้อยเพิ่นผมไปรับมาบางหันนี่ละ
ครับ
นะครับ นี่เป็น
รับน้ำเพิ่น
คุณค่ะ
จะหน่อยมันหนาวแล้วผ้าห่มกับเสื้อแขนยาวเด้อยายเด้อ
จ้า
อันนี้ก็สิเป็นของใส่ของสอยทั่วไป เพิ่นเตรียมมาให้
ครับผมรับน้ำเพิ่นไปหมด
ครับ นี่ครับพี่น้องมาฮอดแล้วบัดนี้
ครับผม ผมดี
ฮอดแน่เนาะตามื้อนี้เนาะ
ผมดีใจมาก
กินข้าวแล้วบ่กินข้าวกินน้ำไปมื้อนี้
บอกก็ต้องสิหาลงกินนี่
กินกับหยังล่ะ
<laughs> กินกับหยังล่ะว่าซั่นคุณแม่ถามตั้งนั้น
กับอัน
ต้มนี่บ่ต้มมาม่านี่บ่
เฮ็ดหยังสู้เรากินละเลี้ยง
บ่
อืม
ตัวมาม่านี่มัน
อัน ไป
ต้มมาม่า
ก็เลยให้ไก่มันถึงมัน
ครับครับ
สร้าง
เสียแล้ว
อืม
สร้างอยู่แล้วก็จะเขาลวกกันในลวกกันหมูให้
ครับพ่ออืมอยู่กันสองตายายนี่ละเนาะ
ครับ
อืมเบิ่งขี้ไฟพี่น้องนี่ครับหมองขี้ไฟเพิ่นนะครับ
นั่นล่ะขั้นไม่ขี้ไว้มันเศร้า
คันไม้เอามาให้เมื่อวานเนี่ยเนาะทีมงานมาให้เมื่อวานเนี่ยเนาะพอเนาะ
ครับครับ
หมา
นี่คันไม้
กับหมาเจ้าของสิเลี้ยงนั่น เออมา หยังละมามัน
<laughs> คุณยายเราสิกินนุ่ม
เออ
แกนุ่มมายายนั่นน่ะ
เฮ็ดหุงบ่
อ่าอ่าอ่าให้
ข้าวก็เห็นนุ่งซ้ำนี่
ให้ลูกหลานแกให้ยายให้ลูกหลานแกให้ครับผมนี่คุณตาสิออกมาเอารถบัสนี่ได้ละรถเขาอยู่ทางนอกไปเนาะ
ครับ
นี่แหละครับมองที่จารย์ร้อยได้ลงเฟซไปนะครับ พี่น้องบางคนอาจจะบ่ท่านเห็นนะครับเห็นแต่ทางเฟซที่จารย์ร้อยลงไปนะครับแต่ว่าตอนนี้หน่วยงานทางภาครัฐเดี๋ยวเพิ่นก็สิยื่นมือเข้ามา
ครับ
ทางด้านหม่องพักอาศัย แต่ว่าตอนนี้จารย์ร้อยกับทีมงานก็คือว่าแค่อยากได้ห้องน้ำมาให้ตากับยายผู้ใดมีจิตกุศลผู้ใดมีจิตศรัทธานะครับ อยากซอยบริจาคนะครับซอยเหลือทั้งตากับยายค่ะทักทายมาทางเฟซจารย์ร้อยได้เด้อครับเด้อนะครับเฟซร้อยวันแมนโชว์นะครับทักมาหาส่วนตัวเลยนะครับ ไปรวบ
เดี๋ยวสิขึ้นเตะสิขึ้นรถเตะ
<coughs> คุณตาเพิ่นสิมาเอารถใหม่คันนี้เพิ่นสิมาเอาคันนี้นะครับรถเข็น
มา
อันนี้มามอบให้เมื่อวานครับทีมงานเฮามามอบให้เมื่อวานตัวนี้นะครับโอ้ฮ้อนแดดอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
อย่าฮ้อนแดด
<laughs>
มันอยู่กลางหน้า
ครับอืมนี่ครับอยู่เสาไฟฟ้าโอ้เสายังไง
เอาดีแท็ก
เสาอันโทรศัพท์นะครับเสาทู่เสาทู่นะครับแต่ทางเขามาไกลกับแคบนะเดี๋ยวกระบวนการต่อไปเพิ่นเสียจังใดก็จังว่ากันอีกครับพี่น้อง
ผู้ตาบ่ดีกระตกต่ำตกสูงมาก
แต่เบื้องต้นก็กำลัง
มีรถแล้วสิออกได้บ่มันทางบ่ดี
โสกันอยู่ทางด้านนี้นะครับ
ไป
เอาเอาหยังโปกไว้เด้อนี่
บางทีล่ะ
มันแดด
คุณตาคอยตอดมาได้เดี๋ยวนี้
ครับผม
อย่าง
รถเขาเขาบ่ได้ประตูมันน้อยบ่ตา
ครับ
โอ้ยนอจักอืมบางทีล่ะคอยตอดมาพี่น้องเอ้ย
ยาง เอา
อ้ายใครอยู่ตัวล่ะมันพื้นกับบ่แม่นพื้นปูนมันเป็นพื้นอันดินมันซุ่มมันอันนี้อยู่มันบ่แข็งเนาะ
ครับ
เอา ได้สองแบบเลยรถ
ได้สองขั้นเลยบาทเนี่ย <laughs> ทีมงานร่วมใจกตัญญูมาขั้นหนึ่งเมื่อวานนี้นะครับ ทีมงานเอามาอีกมื้อนี้นะครับจากคุณพี่เพิ่นไหมานะครับอีกขั้นหนึ่ง
ครับ
ขอบพระคุณพี่สาวหลายๆครับอยู่ทาง ขอนแก่นนะครับมอบขั้นนี้มาอีกขั้นหนึ่งให้คุณตากับคุณยายพ่อได้ ตอดไปตอดมาแถวๆนี้นะครับ ขั้นนี้เป็นรถโยกครับ อันนี้เป็นรถโยก นะครับทีมงานกำลังคุยกันเรื่อง สิเฮ็ดอ่า โครงการแบบ ที่ดิน โน่นนี่นั่นไปอีกนะครับหลายๆแนว ที่ดินแน่แล้วก็ นะเรื่อง เฮ็ดบ้านนํนะครับแต่ยินเพิ่นว่านะครับโครงสร้างกัน เอ้าทีมงานเข้ามาอีกนะครับ <coughs> สวัสดีครับโอ้มาคือกันนะครับอันนี้ก็หนึ่งในทีมงานร่วมใจกตัญญูคือกันครับเพิ่นเป็นเจ้าหน้าที่ทหารนะครับมาจากไหนเนาะมื้อนี้เนาะ
ซีครับ
ซีนายนะครับผมนี่มาฮอดแล้วนะครับมาเบิ่งน้ำกันนะครับเป็นทีมงานเดียวกันนี่แหละครับร่วมใจกตัญญูขอนแก่นนะครับแต่ว่าเพิ่น เพิ่นสิเป็นทีมงานของเจ้าหน้าที่ทางทหารนะครับเพิ่นได้ออกมาคือกันมื้อนี้นะครับได้นัดกันมาพี่น้องเอ้ยว่าง่ายคลิปนี้นะครับ
ตามที่พี่โพสต์แล้วได้ระบุ พี่บ่ขึ้นยากเลย ที่บ้านห้องน้ำ
อืม
ที่นอน หมอนมุ้งทีวีทุกอย่าง
ครับ
ในยอดเนี้ยแล้วมีเงินดูแลแกไปด้วย
อ่า
ของก็อยู่ในนู่น
นี่คือกำลังคุยงานกันอยู่ครับพี่น้องตอนนี้นะครับ
ทำบ่ได้คือมันจับบ่ได้
เอาบัดนี้ขึ้นรถเจ้าแทงไหนขนาด
คอยขั้นผู้เดียว
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วคุณตานี่มาเอารถแล้ว
ครับ
เอาข้านออกมา
เอา
คอยจอดออกมาฮะ
<laughs> รถก็เอาเขาบ่ได้เสียเขายังไงล่ะตาบัดนี้ฝนสิว่าตกค่ำติ
ห้ามห้ามก็แล้วแต่เหตุการณ์
ยกเอาเขาไปโอ้กับบ่ได้เนาะประตูมันน้อยเนาะ
ประตูมันหน่อย
แม่นครับคันบ่เฮาขยายประตูให้เราใหม่ ให้มันลดหล้มลดล้มรถ
เป็นว่าสิมาขยายประตูไม้ก็สิมาถม
ครับ
อันนี้ละให้ผู้มันว่าสิมาเฮ็ดให้ไหมน่ะ
ครับ
อืม
อืม
เป็นสิเฮ็ดให้ไหมล่ะเฮ็ดให้เงี้ยงามเลยบาดนี่
สิได้ไหมเร็วๆนี่ล่ะตา ผมว่าสิได้ไหมเร็วๆนี่ล่ะนะครับพี่น้องเฮา
ครับ ก็
เบิ่งหลายๆช่องหลายๆช่องทางหลายๆอันพี่น้องสิมา
บ่ได้ว่ากัน
ครับผมรวมไปถึงหน่วยงานภาครัฐเพิ่นก็สิออกมาซอยนำคิดว่าต้องมาแท้ล่ะพ่อนะครับ เนาะ
คือว่าเจ้านี่กำลังอย่างร่างขาบ่มีเลย
ครับผม อืม
กำลังขาบ่มี
กำลังขาเราบ่มีเลย
ยังยังตัวบ่อยู่เลย
ครับ เอาพ่อได้อาศัยรถเข็นพ่อได้ตอดไปเนาะตาเด้อ
ครับ
ครับผม
ผู้เฒ่านี่ผู้ใดเอาขึ้นรถเข็น
<laughs>
ก็ค่อยต่อขึ้นไปซะมีน่ะ
โอ
เอานี่คุณยายตรงไหนพุ่นนะครับ
้
นี่แหละครับ
ลงคอยตัวลงขึ้นครับ
เอาบาทนี้ เสียพี่น้อง <coughs> ซอยกันเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อบาทนี้เด้อทางด้านห้องน้ำนะครับทีมงาน จันหลอยสิพามาเฮ็ดห้องน้ำนะครับ ให้คุณตากับคุณยายเป็นห้องน้ำแบบ สมบูรณ์แบบกว่าเก่าเนี่ยอันนี้คือ บ่มีหลังคาครับนี่ครับห้องน้ำแนมไปนะครับบ่มีหลังคาเลยนะครับพอได้ลบแดดลบฝนครับพี่น้องนะก็สิมีเหล็กมีอิฐมีปูนมีหินมีหยังแน่นะครับอันนี้คือต้องใส่ทุนซื้อแต่ว่าแรงงานเดี๋ยวทีมงานจะร้อยสิมาเฮ็ดเองเป็นสร้างเองนะครับทีมงานร่วมใจกตัญญูขอนแก่นนี่สิมาเป็นสร้างให้
ครับ
นะครับ
ขอบพระคุณมากๆเลย
เด้อตาเด้อเอาจังสันเนาะ ครับผมเอา บัดนี้ก็มาฮอดแล้ว สู้ๆคุณตาเฮาบัดนี้เนาะ
ครับ
<laughs> คุณยายนํนะครับสองตายาย อยู่ปลายหน้า นะครับสู้ๆตา ลูกหลานมาเรียนมาเยี่ยมมายามแล้วล่ะ
ครับ
นะครับ
ดีใจดีใจเลย
ครับบัดนี้ลงคลิปนี้ไปเทื่อมีพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ของจันลอยเทื่อเพิ่นจะร่วมด้วยนะครับ
ครับผม
ก็สิได้เปิด เปิดอัน รับแล้วก็สิเอาเงินส่วนนั้นไปซื้ออิฐหินปูนทรายมาเฮ็ดให้คุณตาเด้อ
ครับผม
ครับผมมาโอเคพี่น้องครับคลิปนี้เอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้องบัดนี้ ฮ้อนแล้วฮ้อนแล้วเดี๋ยวคุยงานกับทีมงานต่อนะครับตอนนี้ทีมงานกำลังคุยงานอยู่เรื่องที่เรื่องเฮือนเรื่องต่างๆนานานะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตคุยกับเพิ่นนะครับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็มานะครับ ทีมงานเจ้าหน้าที่ทหารก็มานะครับมานี่เอาโอเคพี่น้อง
ผมเมื่อครับ
นะ เด้อตาเด้อขอบพระคุณหลายๆเด้อตาเด้อแข็งแรงแข็งแรงคือเก่าคุณยายนํ
ครับผม ครับ
เงียเลี้ยง
คุณยายครับ
ข้าเปิ้นแน่นั่นน่ะ
ขอบพระคุณหลายๆครับคุณยายครับผมเดี๋ยวจังใดสิมาเฮ็ดห้องน้ำให้ได้ยายเด้อครับเอาสาธุพี่น้องครับมาร่วมบริจาคน้ำกันพี่น้องทักเข้ามาทางเฟซจัดร้อยเด้อครับเด้อร้อยวันแมนโชว์นั่นแหละซื้อเฟซ
ครับ
ติ้งหน่องเข้ามานะครับ
ขอบพระคุณมากๆเลยครับ
ครับ ขอบคุณเจ้าของรถนำนะครับมือว่านเนาะ
ครับ
โอเค
ขอบหมดทุกคนเลย
ครับคุณตาเอาขอบพระคุณแฟนคลับ เอฟซีน้ำเนาะตาเนาะ
ยกมือแน่เออ
<laughs> ขอบพระคุณทุกคนว่าสันคุณตาว่า
ขอบพระคุณทุกคนขอให้ร่ำร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป
ครับ
ความจิตอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้เข้ามา
ครับ สาธุคุณตาเอาคุณตาก็แข็งแรงขึ้นกันเด้อคุณตาเด้อ
ครับผม
ครับเอาเอามันมันยื่นยื่นคุณตาครับสาธุเอาพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับบัดนี้
สาธุ
เดี๋ยวคุยงานกับทีมงานก่อนนะพี่น้องเด้อคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับ เอาคุณตาจะขึ้นรถ นี่คุณตาขึ้นรถโชว์เลย คุณยายสิขึ้นคันนี้เนาะเอาน้องไป
จ้าถึงพุละขั้น
น้องไปให้ยายขึ้นคันนี้นะลูก
ยานไหลเด้อเดี๋ยวนี้
ตาแล้วขึ้นก่อนจับไปให้เราเนี่ย
แม่นแม่นดึงไว้เพราะว่าต้องทำมันไหล
อืมจับรถไว้ให้ตาได้เด้อ
ครับ
เมื่อเช้านี่ผมก็คุยกันกับยายอยู่ว่า อาตาเพิ่นเอายายเลี้ยงไปขูดตานี่ เอาผู้ผู้ใดสิดูแลเราเราบาดนี่ผู้ใดสิ
ห่อนห่อนห่อน
ให้เราว่าซั่นเออเดี๋ยวไปสิคุยกับเพิ่นดอกผมเลยวาจั่งซี้